สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคน นาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง นาคราชเมืองสุรินทร์คนเก่าคนเดิมมาแล้วครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้นาคราชเมืองสุรินทร์นาคราชสายมงคล เอาเหรียญหลวงพ่อคูณมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันอีกเหรียญอีกรุ่นครับ เป็นเหรียญ รูปไข่ สร้างในปีใดผมก็บ่ฮู้เด้อครับเด้อเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่น เฮงให้รวย ไปพบไปเจอมาครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามก็เอามาให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษานำกันครับผม หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ เป็นเหรียญ ที่สวยงามอีกรุ่นครับ รุ่นเฮงให้รวย สร้างปีใดน้อผมก็บ่ฮู้เด้อครับ ผมไปพบไปเจอก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มี ความงดงาม ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่เนาะครับเนาะเหรียญรูปไข่ นี่มี ฐานรูปมากครับ มีใบ สวยงามครับ ส่วนด้านบน สวยงามครับ แกะสลักเป็นลายแบบกนกแบบสวยงามครับ ผมไปพบไปเจอก็ได้เช่ามาครับ ราคาก็บ่แพงครับผม นี่ครับ รุ่นเฮงให้รวย วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด นครราชสีมา เหรียญรูปไข่เนาะครับเนาะ ลักษณะของเหรียญก็หลวงพ่อก็สินั่งยองๆครับ ตามสัญลักษณ์ตามแบบสไตล์ของหลวงพ่อ ขีบบุหรี่คือเก่าครับ ถือว่าสวยอยู่ครับ แต่เนื้อเนื้อก็สิออก แดงๆเนาะครับเนาะ เนื้อทองแดง ออกแดงๆเหลืองๆครับ ออกนี่ออกแดงๆเหลืองๆครับพี่น้อง เคยเห็นเนื้อ อื่นบ่ครับผมเพิ่งได้มาผมไม่รู้ว่ามันมีกี่เนื้อ แต่ก็น่าสิมีเนื้อเงินเนื้อหยังอยู่เนาะครับเนาะหลวงพ่อคูณก็ต้องสร้างมาก็ต้องน่าจะมีเนื้อเงินด้วย ถือว่าสวยครับหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธเทพเจ้าแห่งด่านขุนทด ได้มาก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับถือว่าเป็นพระที่สวยงาม พระที่น่าเก็บอีกองค์ครับแต่ผมสิส่องให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับโอ้หน้าตาหลวงพ่อครับ เมตตายังเป็นเมตตา โอ้สวยงามครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงาม แต่ก็เหรียญก็ค่อนค่อนข้างใหญ่เนาะครับเนาะเหรียญก็ค่อนข้างใหญ่ เหรียญค่อนข้างใหญ่ ถือว่าสวยสภาพก็ ผ่านการใช้มาครับสภาพผ่านการใช้มา ก็บ่เป็นหยังครับศรัทธาในองค์หลวงพ่อก็เก็บสะสมได้ครับผม เอามาให้เบิ่งให้ชมกันครับว่าเหรียญหลวงพ่อคูณ มีมากมายหลายรุ่นมีมากมายหลายแบบ มีมากมายหลาย เนื้อหลายพิมพ์ และออกหลายวัดหลายสถานที่ ผมไปพบไปเจอก็เอามาให้ชม เป็นเหรียญที่แปลกดีครับศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็สรรหาหลวงพ่อคูณมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ ศึกษานำกันครับแลกเปลี่ยนความรู้นำกันครับผมก็บ่ได้รู้เรื่องพระเสมอไปเด้อครับผมผมแค่คนชอบพระเอาพระมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันก็ศึกษานำกันเนาะครับเนาะหากอันใดใช่อันใดบ่ใช่พี่น้องก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับ ผมขอคำชี้แนะจากพี่น้องสุผู้สุคนครับ มีหยังก็แนะนำกันเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้กับผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะไว้พ้อกันวิดีโอหน้าครับผมว่าผมสิเอาเหรียญ รุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับเดี๋ยวผมสิไปหา พระใหม่ๆมาให้ชม ก็คอยติดตามเนาะครับเนาะคอยติดตามวิดีโอหน้า คลิปหน้าว่าผมจะเอาพระรุ่นไหน เหรียญไหนพระอาจารย์องค์ไหนมาให้ชมโอ้ แต่เหรียญนี้ก็สวยครับสวยสวย สวยงามมาก ขอฝากช่องนาคราชสายมงคลคนเมืองช้างนำเด้อครับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันครับ ฝากเบิ่งฝากแยงนะครับ ช่องเล็กๆช่องน้อยๆคนติดตามยังไม่มาก ทำเพื่อความบันเทิงเพื่อความเรียนรู้เพื่อแลกเปลี่ยน ความคิดความคิดเห็นกันครับ สำหรับมื้อนี้กับผมนาคราชสายมงคล นาคราชเมืองสุรินทร์ก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะไว้พ้อกันวิดีโอหน้าครับผม มื้อนี้ขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามคลิปนี้ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆครับมื้อนี้ มื้อหวยออกนำเนาะครับเนาะวันที่สิบห้า ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสี่รุ่นเฮงให้รวยก็ขอให้รวยกันสุผู้สุคนเด้อครับเด้อรวยๆเด้อครับ สำหรับมื้อนี้นาคราชสายมงคลคนเมืองช้างไปแล้วครับผมสวัสดีครับ